นี่นะคะ นมแพะคัดเกรด ช่วงใส่ตัวอ่อนดื่มทุกวันเลย วันละ2กระป๋อง ถ้าเป็นนมวัวให้งดก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันย่อยยากด้วย แล้วก็นมวัวเนี่ย เสี่ยงลูกแพ้นมวัวด้วย ตอนตั้งครรภ์ก็กินนมแพะเลยเนาะ ทานมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ โปรตีนมันสูง แล้วก็กรดไขมันดีก็สูง แถมเป็นโมเลกุลอ่อนนุ่ม โมเลกุลของนมแพะมันอ่อนนุ่ม กว่านมวัว แล้วก็สารก่อแพ้ต่ำ อร่อยหอมมันไม่สาบนะคะ เป็นเกรดหัวนมค่ะ น้ำนมจะเหลืองข้นมากๆ
แม่ๆคะครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ 40% น่ะยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลยครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ